แหมนึ่งเมนูไก่หน้าหนาวนะครับเนาะ หลามป๋าหลามปูนี่มันตึงเปิงกับหน้าหนาวแต๊ๆ ครับ มาครับ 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 เอาหยังมากิ๋นแลง สัญจรออนทัวร์ ตี้เก่าตี้เดิม ร้านลาบเด่นเจริญ เขียงจิ้น อบต. แย้ม หรือว่าโก๋แย้มของเฮานะครับ กล่องเขียวออกงานแหมแล้วแลงนี่ มาครับ ต้อนฮับสมาชิกสหายข้าคนใหม่ อาจ๋ารย์บิว บอกได้เลยว่าคนนี้หากิ๋นกะหมาน เยียะกับข้าวกะเก่ง ก่อนจะไปบรรเลงเป่ายิงฉุบ หาผู้แพ้เป๋นคนจัดก๋านป๋าก่อนเนาะ <laughs> สุดท้ายก็ตึงบ่ป๊นใด กึ๊ดหยังบ่ออกฮ้องใดนะครับ คนนี้จัดก๋านหื้อหมด <laughs> วันนี้เฮาจะหลามป๋าใส่เครื่องสมุนไพรเมืองเฮา ครัวเครื่องต่างๆ หื้อแม่กิ๊บเป๋นคนจัดก๋านเตรียมไว้รอเนาะ จ๋ารย์บิวนอกจากเปิ้นจะปักเบ็ดเซาะป๋ามาหื้อเฮาแล้ว เรื่องครัวป๋า เรื่องต๋ำเครื่อง เดี๋ยวยกหื้อเปิ้นเป๋นคนเยียะเลยครับ หากิ๋นกะหมาน เยียะกับข้าวกะเก่งอย่างอี้ ป้อเฒ่าแม่เฒ่านี่ฮักนี่หุมขนาดเน่อ <laughs> เครื่องของเฮาก็จะมีพริกแด พริกแห้ง หอมเตียม จักไคร้ แต่ว่าลืมใส่ข่าครับ บ่ได้เกียมไป มีหอมแดง ขมิ้น แล้วก็ใส่กะปิเหียน้อยเนาะ บะแรบบะแคนถ้ามีเอามาใส่นะครับ วันนี้บ่มีใส่กะเม็ดหอมป้อม เต้าอี้ละครับ เคี่ยงตี้เฮาต๋ำเนาะ อันนี้เป๋นบอกไม้ไผ่ อาจ๋ารย์บิวเอาใบขมิ้นยัดก้นเหียก่อนนะครับ เพิ่มความหอม อันนี้ก็สหายข้าเหมือนกั๋นก้า เอาเหียสักครู่บ่ <laughs> มาครับ เครื่องตี้เฮาต๋ำไว้ กำเดียวก็ตักใส่กะละมังเพื่อหมักป๋าเลยครับเนาะ ป๋าตี้จ๋ารย์บิวปักเบ็ดมาได้ก็จะมีป๋าชะโดน้อย แล้วก็ป๋าหลิมน้อย บ้านผมฮ้องว่าป๋าจิลิ ส่วนอันนี้ขาดบ่ได้ ลำก็ผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่ละครับ ปรุงรสอาจ๋ารย์บิวใส่เกลือ ชูรส แล้วก็ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวแหมน้อย แล้วก็อันนี้ขาดบ่ได้ อี้ว่าอาจ๋ารย์บิวว่า พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงก็เอามาใส่ เครื่องเยียะหลามป๋าได้เหมือนกั๋นนะครับ ก็เอาใส่แตนบะแลบบะแควนนะครับ เพราะว่าเครื่องตี้เฮาต๋ำตะกี้บ่ได้ใส่บะแลบบะแควน ใส่พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงก็จะจ้วยเพิ่มความหอมและความเผ็ดครับ ผักชีฝรั่งหรือว่าหอมป้อมเปอร์ตี้แม่กิ๊บซอยไว้ก็เอาใส่ลงไป วันนี้แม่ๆ เปิ้นก็มาหื้อกำลังใจ๋ติดขอบเวทีเลยนะครับ แม่ๆ เปิ้นว่าละอ่อนหมู่นี้เยียะกับข้าวแก่นเนาะ แน่แต๊ละครับแม่เนาะ อย่างกำบ่าเก่าเปิ้นว่านั่นกา หมูขี้เหล้ามันตึงเยียะกับข้าวลำ จะมีลูกเขยลูกจายผ่อดีๆ เน่อ ถ้ามันบ่กรูนะมันเยียะกับข้าวบ่ลำนะครับเนาะ <laughs> ป๋าหลิมตี้เอาใส่กระบอกแล้ว เอาใบขมิ้นมาปิดปาก กำนั้นก็เอากระบอกไม้ไผ่มาเผาเลยเนาะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับกระบอกไม้ไผ่นะครับ ว่ามันบางหรือว่ามันหนา เผาไปตวย หมุนไปตวย ปิ้นด้านไปตวย เผาไปตวย กรูไปตวย มันตึงคึครับ เมนูหลามป๋านี่ใจ๊เวลาน้อยเนาะ เอาละครับ เผามาสักบึดก็สุกได้ตี้แล้ว กำนั้นก็โยกกระบอกมาเทใส่จานอย่างอี้เลยเนาะ ปาติโธ่ หอมเซาะหอมซอดครับ หอมกลิ่นกระบอกไม้ไผ่เผา หอมเครื่องตี้เฮาต๋ำใส่ลงไปเนาะ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็เน็ตแหมแล้วเมนูนี้นะ เหลืองเหมาะเหลืองงามขนาดครับ ดูแม่กิ๊บเมียผมเป๋นคนจิมผ่อก่อนเนาะ ปาติโธ่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาร้านลาบเด่นเจริญแล้วบ่สั่งเมนูนี้ โก๋แย้มเปิ้นจัดหื้อครับ ลูเนาะ ลูร้านลาบเด่นเจริญนี่เด็ดขนาดครับ หลามป๋าหนาวนี่ร้านเปิ้นอาจจะมีขาย ลองไปถามผ่อเน่อ ส่วนตั๋วผมนะครับ มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งคือลู สีเหมาะสีงามขนาดครับ บ่าแก้วสดมันสด เติมน้ำหอมดองแหมน้อยนะครับ สุดยอด หลามป๋าหลิมสูตรอาจ๋ารย์บิวก็หอมเหมาะขนาดครับ ป๋าใหม่มันหวาน ตักสมุนไพรใส่นักๆ อย่างอี้เหมาะ ส่วนอาวอาปี้น้องจาวเมืองพานคนใดตี้อยากกิ๋นลาบกิ๋นลูลำๆ มานะครับ ร้านลาบเด่นเจริญ เขียงจิ้น อบต. แย้ม บ้านป่าก่อ ซอย 2 ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่ม แวะมากรูกั๋นได้ครับ